เบ็ดผมครับ ผมก็สิกอหางเด้อครับ นี่ครับ กอหางครับ โอ้ เอาแล้วครับผม โอ้ บักใหญ่เลยครับ โอ้ย บักเอฟใหญ่เลยครับ ครับ อีกตัวหนึ่งครับผม ก็ได้ปลาไหลสามตัวครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวน้อยทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาค่ำแน่เด้อครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่ลอบดักกบเนาะครับผม หลังจากห่างหายไปโดนเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมาค่ำแน่เด้อครับพี่น้องครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อบ่าวน้อยเนาะครับผม เพราะว่าหาเหยื่อครับผม หาเหยื่อยากครับผม มื้อนี้ก็สิลงลอบแค่ 10 หลังเนาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเนาะครับผม ลอบใหม่เนาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมาค่ำแน่เด้อครับผม ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม จากห่างหายไปโดนเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับ ลอบใหม่เฮาเนาะครับผม ก็จะมีลอบเก่าแน่เด้อครับ สามหลังครับพี่น้องครับ นี่ครับผม แล้วก็ลอบใหม่เฮาเจ็ดหลังครับผม ไปครับ ผมสิใส่ให้เป็นแนวทางจักหลังสองหลังนะครับ เหยื่อเฮาก็จะเป็นเหยื่อใส่ปลานิลนะครับพี่น้อง แล้วก็หัวปลาดุกครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับผม นี่ครับ มาค่ำแน่เด้อครับผม มื้อนี้ครับผม ไปครับผม ใส่ให้เป็นแนวทางจักหลังเนาะครับ ไปเลยครับผม ครับ วิธีการใส่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมจะให้เบิ่งนะครับผม ปลามาค่ำครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เลยครับผม นี่ครับ นี่ก็ว่าใส่ปลานิลครับ ขอเหนียงจักหน่อยนะครับ นี่ครับผม ใส่เลยนะครับผม ครับ มาค่ำจักหน่อยเด้อครับผม นี่ครับ หม่องใส่เฮาก็กวาดนะครับผม กวาดเลยครับ ขออนุญาตใส่ขานะครับ นี่ครับ ครับผม นี่ครับ แล้วก็หาหญ้ามาปกจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ครับ เฮาก็ปกแบบนี้เลยนะครับผม วิธีการใส่นะครับ ก็หาหญ้ามาปกแบบนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับผม นี่ครับ หลังแรกเฮาเนาะครับผม ไปครับผม ไปเบิ่งหลังสองนะครับ ครับผม หลังสองเฮาก็สิลงนี่เนาะครับ ก็แบบเดิมเฮาเนาะครับผม วิธีการใส่เหยื่อครับ ก็ใส่เลยครับผม เหยียงปลานี่ครับ เหยียงปลานิลครับผม ไปขอเพิ่นที่ตลาดครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วครับผม สองอันก็พอแล้วครับ ก็เบิ่งหมายนะครับ เบิ่งเหมาะ แล้วก็เอาขากวาดจักหน่อยเนาะครับ วางแบบนี้นะครับ นี่ครับ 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 วิธีการใส่เนาะครับ นี่ครับผม นี่ครับ แล้วก็หาหญ้ามาปกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ก็สิได้ยินกลิ่น กินคาวกินหยังเนาะครับ ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับพี่น้องครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามายามลอบดักกบที่เฮาใส่ไว้วานนี้นะครับผม ไปติดตามเลยครับ ว่าเฮามื้อนี้รอบเช้าเฮาจะเป็นจั่งใดเนาะครับผม คืนนี้ก็ฝนตกแฮงขนาดเลยครับพี่น้องครับผม บ่รู้ว่าจะเป็นยามใดเนาะครับ ยามมื้อเช้าเฮาครับผม ไปติดตามรับชมเลยครับผม ไปเลยครับ คืนก็ฝนตกแฮงขนาดเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห มีตัว มีตัวครับ มีตัวครับ ตัว มีตัว มีตัว มีดิ้นครับ มีดิ้น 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 มีดิ้นครับ โอ้โห กี่ตัว กี่ตัว หลังแรกก็เอาสองตัวเลยครับ ครับ หัวปลาดุกนะครับผม ครับ หลังแรกเขาครับ สองตัวแล้วครับผม สองตัวครับพี่น้องครับ ครับ หลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่เนาะครับผม ครับ หลังหนึ่ง โอ้โห เอาละครับผม เอาละครับผม โอ้โห ครับ ลุ้นครับ โอ้ ตัวหนึ่งครับผม ครับ อื้อหือ ครับ ตัวหนึ่งครับ ครับผม ตัวหนึ่งครับผม ไปครับผม เบิ่งกันต่อครับ ครับ หลังที่เราใส่ให้เบิ่งเมื่อวานนี้เนาะครับ หลังนี้ครับ ครับ หลังนี้ครับ โอ้ หลังนี้บ่เข้านะครับผม บ่เข้าครับ บ่เข้าครับผม ไปครับผม ครับ หลังนึงเขาก็ใส่อยู่หั่นนะครับ นี่ครับ นะครับ คืนกับฝนตกแฮงขนาดเลยครับผม บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดครับ โอ้ย น้ำท่วมรอบเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำท่วมรอบเบิดครับพี่น้อง อ้าว โอ้ โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ติดปลาค่อเสยครับพี่น้อง สองตัวเลยครับผม นี่ครับ เอ้า มาได้จั่งใดวะ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยครับผม นี่ครับ ปลาค่อเข้ารอบดักกบครับผม เพราะว่ามันขึ้นน้ำท่วมนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ตายแล้ว โอ้ เที่ยนั้นก็เข้ารอบผมตัวหนึ่งนะครับผม แต่ว่าก็ใหญ่ครับ นี่ครับผม โอ้ นะครับผม โอ้ ยุงก็หลายเลยครับ นี่ครับ หลังหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ ตัวหนึ่งครับผม ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ ครับ ตัวหนึ่งครับผม กบกำลังงามครับ เป็นบ่าว ครับ หลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่เนาะครับผม โอ้ ตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ กบกำลังงามนะครับ นี่ครับ รุ่นบ่าวกำลังงามครับ นี่ครับ ไปครับผม ต่อกันเลยครับ ครับ อีกหลังหนึ่งเฮาก็ใส่ ผมใส่กลางนั่น คันไถนาใหญ่เลยเด้อครับผม นี่ครับ อีกหลังหนึ่ง ถืกบ่ครับผม เบิ่งกัน ลุ้นกันเลยครับ ถืกบ่ครับ ถืกบ่ครับ โอ้ย บ่ถืกครับผม บ่ถืกครับ ไปครับ ครับ หมายเดิมที่เฮามาใส่ได้กบนะครับผม มาซ้ำครับผม พอจะห่างหายเป็นอาทิตย์เนาะครับพี่น้อง ว่าเฮ็ดงานหลักอยู่เนาะครับผม ก็บ่มีค่อยมีเวลาครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อบ่าวน้อยเนาะครับผม ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับผม ก็มาใส่ลอบกบก็หลายครั้งแล้วครับผม หมายนี้ครับผม เพราะมีตัวให้จับอยู่เนาะครับผม ครับ ใส่กันไปได้นี่ประมาณสามหลังนะครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งเฮาก็อยู่นี่นะครับผม ครับ หลังหนึ่งเฮาเนาะครับ โอ้ หลังนี้บ่เข้าครับพี่น้อง หลังนี้เฮาบ่เข้าครับ ไปครับผม ต่อกันเลยครับ น้ำหลายครับผม น้ำหลายครับ นี่ฝนตกตลอดครับผม ตกซุมื้อเลยครับ นี่ครับ ฝนตกตลอดเลยครับผม ครับ หมายเดิมของเราเนาะครับผม นี่ครับ อีกหลังนึงเฮาก็อยู่นี่เนาะครับ โอ้ มีตัวแล้วครับ โอ้โห สามตัวเลยครับ สามตัวเลยครับผม เนี่ยใส่ปลานิลเนาะครับผม นี่ครับ อีกหลังหนึ่งเฮาก็อยู่นี่เนาะครับ ครับ อีกหลังหนึ่งเฮาเนาะครับ โอ้ อันนี้สองตัวครับผม สองตัวครับผม โอ้ ใส่หมู่บ้านนี้เนาะครับผม 10 หลังเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลอบใหม่เจ็ดหลังเนาะครับผม กับลอบเก่าอีกสามหลังครับผม เดี๋ยวผมจะสรุปให้เบิ่งนะครับผมว่าได้จักตัวครับ เบิ่งเลยครับ ตัวเนาะครับผม นี่ครับ ลอบใหม่เฮาเนาะครับ หัวปลานิลครับผม ครับ ตัวแรกเนาะครับผม กบกำลังเป็นบ่าวแล้วครับ ไส้ปลานิลครับ พวกไส้ปลานิลแล้วก็เหนียงปลานิลเนาะครับผม ที่เอามาใส่เหยื่อเป็นเหยื่อ ระวังเด้อครับผม จังหวะเอานี่ เดี๋ยวโดดกลับมาหามือครับ ออกเลยเด้อครับผม นี่ก็บ่มีครับ อันนี้ก็กบน้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ตัวน้อยครับ นี่ก็ตัวหนึ่งครับผม กบก็พอดีครับผม กำลังกินครับผม 2-3 นิ้วครับ นี่ครับ ครับ อีกตัวหนึ่งครับ ครับผม อันนี้ก็สองตัวครับ คือมันดักกบ มันดักปลาด้วยครับผม หอยเต็มเลยครับผม ดักกบคือดักหอยบ่ครับผม เต็มเลยครับ หอย ครับผม นี่ลอบเก่าของตะปีกไก่นะครับ หอยเต็มเลยครับ นี่ตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ อันนี้สองตัวครับผม เอ้ย นี่สามครับ สามครับผม กบไม้นี่ก็ อุ๊ย หลุด อื้อหือ ครับ ตัวนี้ครับ ปลาอีกสองตัวด้วยครับผม นี่ครับ นี่ครับ ผมหัวแต่เคยเห็นนี่แหละครับผม ติดปลาค่อสองตัวเลยครับผม <laughs> โอ้ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ ได้กบ ได้ปลาสองตัวครับผม ยามเช้าครับ ครับ ติดลอบกบนะครับผม นี่ครับ เข้าไปกินเนี่ย ในน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องครับ โอ้ ได้จักตัว ได้กบ 10 ตัวครับผม นี่ครับ หมายนี่ครับผม กบ 10 ตัวด้วยครับผม พี่น้องครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผม รอบเช้านะครับ ได้กบ 10 ตัวนะครับ หมายนี่ครับผม ใส่ตุ้ม 10 หลังนะครับผม ติดเกือบทุกหลังนะครับ พี่น้องครับ หมายนี่ครับ หมานอยู่ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำแน่เด้อครับผม บ่รู้ว่ามื้อแลงจะไปใส่ไสอีกเนาะครับ พี่น้องครับ ฝนก็ตกทุกมื้อเลยครับผม กะช่วงนี้ก็ห่างหายไปโดนเนาะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานประจำอยู่ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำแหน่เด้อครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปเด้อครับผม สวัสดีครับ